สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้พัฒนาทักษะ และก็เรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับโดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้ไปพัฒนาทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะใช้ในงานอดิเรกนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบเรื่องราวดีๆ กับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
เคยไหมครับ เวลาที่เราบังเอิญไปเห็นผีเสื้อหรือผึ้งดอมดมดอกไม้ แล้วให้รู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะเก็บภาพนั้นไว้ รีบคว้ากล้องมา แล้วค่อยๆย่องเข้าไปอย่างเงียบเชียบ บรรจงจ่อจนผีเสื้อแทบจะย้ายมาเกาะบนหัวเราแทนดอกไม้ ก็ยังไม่ได้ภาพใกล้ๆสักทีทำไมน่ะเหรอ มีวิธีครับ ไปชมกัน
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการถ่ายภาพแบบ MACRO กันนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เราต้องมาร่วมพูดคุยกับวิทยากรของเราในวันนี้ครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ท่านเป็นช่างภาพอิสระที่มีผลงานมากมายรวมถึงได้รับรางวัลการันตีผลงานมากมายด้วยนะครับ คุณเกรียงไกรไวยกิจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับอยากจะให้คุณเกรียงไกรนะครับ ช่วยเล่าถึงการถ่ายภาพ MACRO พูดถึงลักษณะก่อนว่าจริงๆแล้วนิยามของภาพ
ครับ
MACRO เนี่ยมันคืออะไรครับ
จริงๆแล้ว นิยามซึ่งฟังง่ายแล้วก็เข้าใจทันทีก็คือหมายถึงการถ่าย ภาพในลักษณะใกล้วัตถุที่เราจะถ่ายคือขยายวัตถุให้เป็นชิ้น ใหญ่ๆนะฮะง่ายที่สุดนะครับ
ครับ อันนี้คือง่ายที่สุดใช่ไหมครับ
ง่ายที่สุดฮะ
มันมีจุดประสงค์ไหมทำไมเราต้องไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ
คือในบางครั้งเนี่ยเราต้องการจะ เห็นรายละเอียดบางอย่างซึ่ง สายตามนุษย์ตามปกติเนี่ยไม่สามารถเห็นได้ใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
เช่นบางทีเราสมมุติมีเหรียญบาทสักเหรียญหนึ่งเนี่ยบางทีเรามองเราก็เห็น
ครับ
ผิวเผินไปโดยที่ไม่รู้ว่ารายละเอียดของลายเส้นของรายละเอียดในเหรียญมันมีอะไรบ้างใช่ฮะ
ลวดลายในเหรียญมันคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะฮะหรือไม่ครับ
ภาพ ครับผม ภาพกว้างๆที่เราจะต้องถ่าย MACRO อย่างเงี้ยรายละเอียดมียกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเป็นภาพลักษณะไหนบ้าง
โดยทั่วไป MACRO เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้ง เลนส์ที่เป็นเลนส์ macro โดยตรงนะฮะหรือแม้แต่เลนส์
ครับ
wide เราก็ยังสามารถ wide angle นะฮะเราสามารถถ่าย
ครับ
macro ได้
ครับ
หรือแม้แต่เลนส์ telephoto นะฮะอยู่ที่ว่าจุดประสงค์ในการถ่ายเนี่ยเราต้องการจะขยายสักเท่าไหร่
ว่า ขยายอะไรใช่ไหมครับทีนี้ผมถามประเภทของสิ่งที่เราอยากจะถ่ายเนี่ยมันมีหลักๆเนี่ยมีสักประมาณกี่ประเภทที่เราน่าจะใช้วิธีการถ่ายแบบ
ใช่ฮะใช่ครับ
MACRO ครับ
จริงๆแล้ว
เหรียญเมื่อกี้บอกเหรียญ
มันแทบจะไม่มีขีดจำกัดนะฮะเพราะจริงๆแล้วอย่างที่เราคุ้นเคยในการถ่ายรูป
ไม่มีขีดจำกัด
macro มักจะเป็นเรื่องแมลงใช่ไหมฮะ
ครับ
ดอกไม้นะครับแล้วก็รายละเอียดของวัสดุต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะแม้แต่ดวงตาเรายังถ่าย macro ได้นะครับ
ก็คือถ่ายได้หมดเลยที่พูดถึงแล้วคืออยากให้เห็นรายละเอียดของอะไรก็ใช้วิธีการถ่ายแบบ MACRO ได้หมดเลย
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะงั้นเมื่อมันมีความพิเศษแบบนี้แสดงว่าการถ่าย
ฮะ
MACRO เนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพลักษณะนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนให้ไล่ไปทีละอุปกรณ์ได้ไหมครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างและมีความสำคัญยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ใช้ในประเภทไหน
คืออันดับแรกนะฮะ
นะครับ ครับ
ต้องเป็นเลนส์ก่อนผมยังไม่เน้นเรื่องเลนส์ที่เป็นเลนส์ macro นะฮะเพราะว่าเนื่องจาก
ครับ
ในบางกรณีเลนส์ macro เนี่ยราคาค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้เลนส์ normal ธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามันมีอุปกรณ์เสริมที่สามารถทำให้มันถ่าย
ครับ
macro ได้ซึ่งมันก็คือฟิลเตอร์นะฮะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์คล้ายๆเป็นเลนส์ขยายนะครับราคามันจะย่อมเยาหน่อยนะฮะ
อือฮึ
อย่างนี้มันเป็นประมาณคูณ6นะฮะซึ่งมันจะสามารถขยายได้ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะครับอันนี้จะย่อมเยานะฮะตอนนี้ต่อมาเนี่ยถ้ามันจำเป็นจริงๆที่จะใช้มันก็ต้องเป็นเลนส์ macro
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเลนส์สำหรับการถ่ายใกล้โดยเฉพาะซึ่ง macro ก็มีรายละเอียดย่อยไปอีกนะฮะ คืออัตราขยาย1ต่อ 1 1ต่อ2หรือว่า1ต่อ 4นะฮะแล้วแต่ว่าเราต้องการจะใช้ขนาดไหน
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเลนส์ macro แล้วก็ยังไม่พอเนี่ยมันก็ยังมีตัวเสริมซึ่งมันอาจจะมี bellow ซึ่งผมไม่ได้เอามาด้วยนะฮะหรือว่ามี
ครับ
tube นี่เป็นอุปกรณ์ที่ประกอบต่อจากเลนส์อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งมีหลายขนาด
อืม ครับ
นะครับก็เพื่อ ยืดความยาวโฟกัส
ครับ
ของตัวเลนส์ออกไปมันจะเป็นท่อกลวงๆธรรมดานะฮะแล้วแต่ว่าเราต้องการจะขยายเพิ่ม ขึ้นอีกสักเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ซึ่งความแตกต่างมันจะต่างกัน ไปเรื่อยๆถูกไหมถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ธรรมดาแล้วเราใส่ฟิลเตอร์ภาพที่ออกมา
ก็จะสู้ตัวที่เป็นเลนส์ macro โดยตรงไม่ได้เพราะว่าฟิลเตอร์เนี่ยมันจะสูญเสียความคมชัดในเรื่องตรงขอบภาพนะฮะ
ครับ
ในบางกรณีเนี่ยนะครับอย่างกรณีแบบนี้รูปที่เห็นเนี่ยก็คือเราใช้เลนส์
ครับผม
macro โดยตรงนะฮะจะสังเกตว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องความคมชัด
อืม
นะครับความคมชัดจะต่อเนื่องกันทั้งภาพนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับตอนนี้อย่างภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่ใช้ฟิลเตอร์ close up
ครับ
นะครับรายละเอียดเนี่ย ขอบภาพเริ่มจะไม่ดีนะฮะ
อืมอันนี้คือจะเป็นความแตกต่างหนึ่งนะครับ
นะครับ ตอนนี้มันจำเป็นสำหรับบางคนที่อาจจะมีงบประมาณในการ ใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์เนี่ย ไม่มากพอก็อาจจะต้องมาใช้ตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้แล้วอุปกรณ์อันเนี้ยตัวที่บอกว่าเป็น tube ใช่ไหมครับอันนี้ใช้เพื่อช่วย
ครับ ช่วยยืดทางยาวโฟกัสนะครับให้มันใกล้วัตถุมากขึ้นสมมุตินะฮะ
ครับ
นะครับนี่เป็นเลนส์ MACRO ปกติอยู่แล้วนะครับสังเกตนะครับว่ามันเป็นท่อกลวงๆนะฮะสิ่งที่ดีสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือว่าคุณภาพของภาพเนี่ยไม่เสีย
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะสูญเสียไปก็คือมันจะทำให้ ช่องมองภาพเนี่ยมืดไปนิดนึงเพราะเนื่องจากมันจะกินแสง
อืม
คือถ้าขนาดเล็กๆเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่กินแสงเลย
ครับ
สั้นๆนะฮะแต่ว่าถ้าตัวยาวเนี่ย อาจจะกินแสงไปประมาณ1 stop ซึ่งอาจจะมีปัญหาในการถือถ่ายนะครับ
อืมครับผม
อย่างนี้นะฮะ เราจะถอด นี่เป็นเลนส์ MACRO นะฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับ เราก็จะใส่สวมเข้าไป
อ๋อครับผม
นะฮะ ตอนนี้นะครับจากเดิมซึ่งเลนส์ปกติสมมุติถ่ายดอกไม้ได้แค่นี้นะฮะ
ครับ
พอใส่ตัวทิวเข้าไปเนี่ยมันอาจจะขยายเข้าไปได้ใกล้ ใกล้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะ
จนแบบได้เห็นรายละเอียดของดอกไม้ชัดมากขึ้น
รายละเอียดมากกว่านี้ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
นะฮะ
อืม นะครับโอ้ครับผมนอกจากตัวเลนส์นะครับตัวฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ตัว tube แบบนี้เนี่ยนะครับยังมีอุปกรณ์อื่นไหมครับที่ช่วยในการถ่ายภาพลักษณะของ MACRO
จริงๆแล้วมันก็ยังมีเรื่องของฟิลเตอร์นะฮะเช่นฟิลเตอร์ polarizing ซึ่งช่วยในการตัดแสงสะท้อนนะครับของวัตถุบางอย่างที่เราจะถ่ายเช่นวัตถุที่เป็นกระจกเป็นไม้นะฮะแต่ว่าฟิลเตอร์ชนิดนี้เนี่ย
อืม ครับ
ในกรณีที่ใช้กับผิวโลหะเนี่ยจะไม่ค่อยได้ผลนะครับแล้วก็มันจะต้อง
อืม
ทำองศาในการตัดด้วยแสงสะท้อนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ สายลั่นไกชัตเตอร์นะครับ
สายลั่นไกชัตเตอร์ใช่ไหมครับ
ฮะใช่ฮะ
อันนี้มีความจำเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยการถ่าย MACRO ที่ต้องการได้ผลดีที่สุดเนี่ย มันควรจะวางอยู่ในพื้นวางอยู่มันตั้งอยู่ในตัวกล้องเนี่ย ควรจะใช้ขาตั้งกล้องเป็นตัวในการช่วยถ่ายนะฮะพอเราใช้ขาตั้งกล้องเนี่ย
ครับ
แล้วก็มันก็ควรจะมีสายลั่นไกชัตเตอร์
ครับ
มาช่วยอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้กล้องในการเกิดการสั่นไหว
ครับ
ครับ
ต้องการความนิ่งอะนะครับใช่ไหมครับทีนี้ในลักษณะของการถ่ายภาพแบบ
ใช่ครับ
MACRO เนี่ยเรานิยมใช้แฟลชในการถ่ายภาพไหมครับ
ในบางครั้งฮะก็ต้องการใช้ในการใช้แฟลชในการถ่ายรูปแต่ว่าการใช้แฟลชในระยะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย ระยะของ MACRO เนี่ยก็แล้วแต่เลนส์นะฮะเช่นถ้าสมมุติ
ครับ
เราจะถ่ายแมลงเนี่ยที่เลนส์ MACRO 55 มิลลิเมตรเนี่ย มันอาจจะต้องเข้าใกล้ประมาณเท่านี้
อืม
นะครับซึ่งแฟลชถ้าไม่เชี่ยวชาญในการใช้เนี่ย แมลงก็อาจจะทำให้ตัวแมลง over ไปนะครับในขณะเดียวกันถ้าสมมติเราใช้เลนส์
ครับ
MACRO ที่200มิลลิเมตรเนี่ย ระยะระหว่างตัวเลนส์กับตัวแมลงอาจจะยืดมาเท่านี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยเลนส์ MACRO 200 น่าจะเหมาะสำหรับการถ่ายแมลงแล้วก็ในการใช้แฟลช
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะเป็นแฟลชที่สามารถแยกออกจากตัวกล้องได้
อืม
นะฮะเพื่อยื่นไปทำมุมองศากับตัวแมลงให้มีมิตินะครับ
ครับ ครับอันนี้
อย่างภาพนี้เป็นต้นนะครับนะ
นี่ใช้ลักษณะไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็น เป็นเลนส์ macro นะฮะแล้วก็ใช้แฟลชยิงจากด้านขวามือของตัวแบบนะครับวัตถุนะฮะเรายิงมาเพื่อให้เกิดเป็นแสง
ครับ
rim light อะไรพวกนี้นะฮะรอบๆตัวนะฮะ
อืมครับผม
นะครับแล้วก็มี เป็นไฟบ้านดวงเล็กๆนะครับเพื่อให้เกิดเป็นแววตาอยู่ที่ตัวของเขียดตะปาดตัวนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับ
อันนี้อุปกรณ์หลักๆก็มีกล้องนะครับมีเลนส์นะครับมีฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ในบางครั้งฮะ
นะครับมี extension tube นะครับแล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์
ใช่ครับ
polarizing
ครับ
แล้วก็มีขาตั้งกล้องมีแฟลชยังมีอะไรอีกไหมครับที่จำเป็น
ใช่ฮะ จริงๆก็ยังมี บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เอาแฟลชไปเนี่ย
ครับ
ตัวกระดาษขาวๆเนี่ยฮะอย่างที่วางเนี่ยมันก็สามารถใช้ประโยชน์ในการช่วยในการถ่ายรูปได้คืออันนี้ก็หมายถึงมันเป็น reflect นะฮะตอนนี้ reflect ถ้าเราเตรียมไปมันก็อาจจะเป็นกระดาษฟอยล์ก็ทำเป็น
อ๋อเป็นเหมือนเป็น
reflect ได้หรือไม่ก็เป็นกระจกเงาธรรมดาเนี่ยก็เพื่อช่วยในเรื่องของแสงบางอย่าง
ครับ
นะครับให้มีมิติขึ้น
ครับ
นะฮะ
ก็คือเอากระดาษสีขาวเอาโฟมหรือเอา
โฟมก็ได้นะฮะแผ่นเล็กๆกระดาษฟอยล์หรือว่าวัตถุที่ใกล้ตัว
แผ่น กระดาษฟอยล์ ครับ
นะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักๆนะครับที่ใช้ในการประกอบการถ่ายภาพลักษณะของ macro นะครับถ่ายภาพใกล้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงครามโพวิไลมาฝากคุณผู้ชมก่อนครับ
ครับใช่ครับ
อยากรู้จังเลยว่าถ่ายภาพยังไง ภาพถึงจะไม่สั่นนะคะ
เช่นเดียวกันครับ ปัญหาวันนี้ก็คือปัญหาที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เวลาถ่ายภาพว่า เอ๊ะเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยทำยังไงนะภาพมันจึงจะคมจะชัดไม่ให้มันสั่นนะครับ สมัยนี้กล้องหลายยี่ห้อนะครับ มีตัวกันสั่นอยู่ที่ตัวกล้องหรือที่เลนส์นะครับ ซึ่งเป็นวิทยาการสมัยใหม่ แต่ถ้าโดยหลักการจริงๆ แล้วการที่เราจะถ่ายภาพโดยไม่ให้ภาพมันสั่นหรือไหวเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเราต้องรู้จักใช้กล้องของเราให้ถูกต้องนะครับ ข้อสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความเร็วชัตเตอร์ครับนะฮะที่ว่าจะไม่ให้สั่นนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราถ่ายภาพ ถ้าเป็นกล้องเล็กๆ ถ้าเป็นกล้อง compact ส่วนใหญ่เราจะยื่นไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กดชัตเตอร์มันอาจจะมีปัญหาก็ได้ แต่ถ้าเป็นกล้องขนาด single lens reflex เรามักจะเอาไว้ใต้อุ้งมือแล้วก็จับแล้วก็ประคองกล้องแน่นหนาหน่อยนะครับสองข้างนั้นเราก็แนบไว้กับตัวแล้วก็ค่อยๆกดชัตเตอร์ อย่างนี้รับรองได้ว่าภาพจะนิ่ง ปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะทำให้ภาพไม่หวั่นไหวคือ การเลือกใช้ ISO กล้องให้สูงขึ้น ในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนั้นเคลื่อนที่เร็ว แล้วเราอยู่บนรถอาจจะถ่ายสิ่งที่เคลื่อนที่ไปด้วยกันอย่างนี้อยู่บนเรือ เรือก็วิ่งเร็วหลักจะถ่ายเรืออีกลำหนึ่งซึ่งวิ่งเร็วด้วย อย่างนี้เราต้องใช้ ISO ให้สูงขึ้น เช่นเราเคยใช้101ต้องเปลี่ยนเป็น 800 จึงจะสามารถที่จะถ่ายได้ หรือบางกรณีเนี่ยสิ่งที่มันเคลื่อนที่เร็ว แต่ว่าเราอยู่ในที่แสงไม่พอ อย่างนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้ ISO ให้สูงขึ้นด้วยนะครับ เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้ได้ภาพไม่สั่นไหวอย่างที่ท่านถามมานะครับ
เรายังพูดคุยกันถึงการถ่ายภาพ MACRO กันอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทราบไปแล้วว่ามันก็คือการถ่ายภาพในลักษณะ close up เข้ามาใกล้ๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อได้เห็นรายละเอียดของวัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่เราต้องการจะถ่ายออกมานะครับ ทีนี้เราลองมาดูเป็นประเภทประเภทไหมครับว่า การถ่ายภาพ MACRO เนี่ยครับเทคนิคในการใช้ถ่ายแต่ละประเภทเนี่ยเราใช้ลักษณะไหน นะครับ อย่างเช่น เมื่อสักครู่เราได้รู้ไปแล้วว่าภาพดอกไม้
ครับ
นะครับ มีเทคนิคไหมครับในการถ่ายภาพดอกไม้ด้วยลักษณะแบบภาพ MACRO นะครับ
ค่อนข้างจะ ต้องใช้พอสมควรเลยนะฮะ
ครับ
เช่นในบางครั้งเนี่ยเราอยากจะได้ดอกไม้ซึ่งลอยเด่นออกมาจาก background เนี่ย
อือฮึ
มันก็อยู่ที่ในเรื่องของเทคนิคการเปิดหน้ากล้องด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะสมมติภาพตัวอย่างภาพนี้นะครับ
ครับ
เราสังเกตว่าตัว background เนี่ยจะเบลอหมด
อือฮึ
นะฮะ มันก็อยู่ที่การใช้ การเปิดช่องรับแสงของตัวเลนส์
ครับ
นะครับเช่นถ้าสมมุติเราต้องการความชัดตื้นนะฮะ
อือฮึ
นะครับเราก็อาจจะใช้ที่เปิดหน้ากล้องที่ประมาณ f 5.6 นะครับหรือว่า
ครับ
f4 หรือ f 2.8 นะครับ
อือฮึ
เพื่อที่จะให้ฉากหลังเนี่ยเบลอออกไปแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้
ครับ
ตัวหน้ากล้องแคบๆนะฮะเช่น f16 หรือว่า f22 เนี่ยก็อาจจะทำให้ฉากหลังเนี่ยเด่นชัดขึ้นมานะครับมันก็เป็นโจทย์ถามกลับแล้วว่า เราต้องการจะแสดงอะไรรูปจะแสดงจุดประสงค์ใดในรูปนี้นะครับ
ครับ
เช่นถ้าเราต้องการความชัดลึกเนี่ย เราก็จำเป็นที่ต้องใช้หน้ากล้องแคบๆนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะ
อืมครับ
เน้นตัววัตถุที่เราจะถ่ายหรือว่าดอกไม้ให้มันเด่นเนี่ยก็ควรจะใช้หน้ากล้องที่กว้างนะฮะประมาณ f 2.8 f4 อย่างที่ว่านะครับ
อืม ครับผม
นะฮะ
แล้วอย่างลักษณะนี้ล่ะครับ
อย่างนี้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้จะสังเกตว่า
เช่นเดียวกัน
background เนี่ย จะเริ่มมีชัดขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับชัดมากเพราะนั้นหน้ากล้องก็
ครับ
จะประมาณสัก f8
ครับ
แต่ว่าโดยธรรมชาติของเลนส์ MACRO เนี่ย ปกติถ้าเราเอาเลนส์เข้าใกล้วัตถุที่จะถ่ายมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยฉากหลังก็จะเบลอโดยอัตโนมัตินะฮะแต่ว่าในมันก็มีกรณีพิเศษของมันอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ
ครับ
ที่เลนส์เนี่ยจะมีปุ่มสำหรับเช็คความชัดลึกก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์
อืม อืม
นะฮะเราก็เช็คดูก่อนว่า ฉากหลังที่ f8 เนี่ยพอดีไหม
ครับ
นะครับถ้าไม่พอดีก็ 5.6 ละ นะฮะเราก็จะเห็นว่า
อืม
ภาพที่จะปรากฏ บนแผ่นฟิล์มหรือว่าบน CCD เนี่ยนะฮะก็จะเป็นจริงตามนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม ก็มีอันนี้
อันนี้เช่นเดียวกันนะอันนี้เราสังเกตว่าข้างหลังเนี่ย
เช่นเดียวกัน
เริ่มชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ
โอ้ลักษณะนี้นี่จะเห็นมีหยดน้ำบนใบไม้ด้วยอย่างนี้นี่
ใช่ครับ
ให้ความสำคัญยังไงครับกับการถ่าย
ในบางกรณีเนี่ย คืออย่างดอกอันนี้เป็นดอก เดี๋ยวนะฮะลืมไปละ ลำดวนโทษทีฮะลำดวนนะฮะลำดวนเนี่ยดอกเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับเล็กนะฮะแล้วก็โดยธรรมชาติของดอกลำดวนเนี่ย
<laughs> ลำดวนเนี่ย ครับ
จะ ก้มตัว นะฮะหักตัวลงสู่พื้นดินนะฮะไม่เหมือนดอกไม้ในบางชนิดแล้วก็จะมีใบเป็นบังอยู่ข้างหลัง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เราก็มาตั้งโจทย์ถามตัวเองว่า ถ้าจะถ่ายดอกลำดวนเนี่ยให้มีชีวิตเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ครับ ครับ ครับผม
เพราะนั้นก็เลยเอาตัวสเปรย์พ่นน้ำ
ครับ
นะครับมาพ่น เพิ่มหยดน้ำ
อืม
นะฮะให้มีบรรยากาศของความสดชื่นยามเช้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเหมือนเป็นน้ำค้างนะฮะ
ครับ
ยามเช้าซึ่งเกิดขึ้นที่ตัวดอกไม้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องถามว่า ความเหมาะสมแค่ไหนสำหรับการพ่นไอ้หยดน้ำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องดูว่าเราตั้งสเปรย์ไว้ที่ละเอียดหรือว่าหยาบนะฮะแล้วก็ดูหยดน้ำว่ามันดูมันเกินจริงไปไหมอะไรไหมนะฮะอันนี้ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ
ครับ อืม ครับครับผม
ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นการถ่ายแมลงนะฮะแต่ว่าเป็นแมลงที่ใช้ MACRO อัตราขยายที่ไม่มากนักก็ประมาณสัก1:4 นะครับ1:4เราก็จะเห็นเพราะจุดประสงค์ที่ต้องการจะถ่ายภาพนี้เนี่ยเพราะว่าตัวแมลงผีเสื้อเนี่ยกำลังออกมาจากดักแด้
ครับ
นะครับนะฮะนี่คือดักแด้นะครับ
อืม อ๋อเหรอครับ
เพราะนั้นถ้าเราถ่าย close up ใกล้ๆเนี่ย ไอ้ความพิเศษตรงเนี้ย คือวงจรชีวิตเขาเนี่ยก็จะไม่เห็น
ครับ
นะครับนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่า เมื่อไหร่เราควรจะใช้เลือกอุปกรณ์ชิ้นไหนในการถ่ายนะครับ
อ๋อครับผมอันนี้เป็นสัตว์ตัวเล็กๆกันนะครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ใช่ฮะ นะครับแล้วก็ภาพนี้นี่ก็ใช้ทิวอย่างอธิบายแต่แรกนะฮะก็คือ extension tube เนี่ยเพราะอัตราขยายเนื่องจาก ภาพจริงของขนาดเท่าที่เห็นเนี่ยเขียดตะปาดตัวประมาณเท่านี้เองนะครับ ซึ่ง
โอ้ตัวเล็กมากเลย
เลนส์อัตราที่ขยายเท่าที่มีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถนะฮะผมก็เลยใช้ตัว
ครับ
extension tube เนี่ยช่วย
ครับ
นะครับแล้วก็ชดเชยแสง นะครับตอนนี้ สิ่งที่ควรจะรู้เกี่ยวกับ extension tube ที่ผมเรียนแต่แรกนี่ก็คือว่า มันจะกินแสง1 stop
ครับ
นะครับเพราะนั้นถ้าเราถ่ายโดยที่ วัดแสงผ่านเลนส์เนี่ยปัญหาตรงนี้ก็จบสิ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเราถ่ายโดยใช้
อืม
แสงไฟแฟลชเป็นองค์ประกอบในการถ่ายเนี่ยก็ต้องชดเชยด้วยเช่นสมมุติ
ครับ
เราวัดแสงแฟลชได้ที่ f8 เนี่ยตอนถ่ายจริงก็ต้องถ่ายที่ f5.6 นะฮะก็คือให้มัน
อืม
over ซึ่งขึ้น 1 stop จากการช่วงที่แสงผ่านตัวเลนส์ตัว
ครับ ครับ ครับ
tube ตรงนี้นะครับ
อืมครับผม ก็อันนี้จะเป็นลักษณะของถ่าย สัตว์ตัวเล็กๆถ่ายแมลง
ใช่ครับครับ
นะครับนี่มาเราเห็นภาพเมื่อกี้ที่เป็นดอกลำดวนดอกนะครับที่มีหยดน้ำด้วยถ้าจะถ่ายลักษณะของหยดน้ำจริงๆเนี่ยครับ
ฮะ ครับ
เราใช้เทคนิคในการถ่าย MACRO ยังไงครับ
ก็จริงๆตัวถ่ายหยดน้ำเช่นภาพนี้เป็นภาพหยดน้ำบนใบบัวเนี่ย
ครับ
อันที่จริงง่ายกว่าถ่ายดอกลำดวนเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่ง
ง่ายกว่า
บางครั้งที่เรายิงสเปรย์ไปที่ดอกลำดวนเนี่ยน้ำมันก็จะหยดโดยธรรมชาติเพราะอย่าลืมนะว่าดอกมันคว่ำลงนะครับน้ำก็จะหยดโดยธรรมชาติเนี่ยที่เราถ่ายหยดน้ำบนใบบัวเนี่ยมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น
อืม มันคว่ำลง ครับ
นะครับ ไหลอยู่ตรงนั้นตอนนี้เราก็สิ่งที่สำคัญของการถ่ายหยดน้ำบนใบบัวคืออาจจะต้องคำนึงถึงเส้นสายองค์ประกอบของรูปนะฮะให้งดงามนะครับ
อืม ครับ
นะฮะหรือว่า ใบพืชบางชนิดที่เป็นพืชน้ำเนี่ยก็จะมีสารประกอบของตัวเขาเองที่ทำให้น้ำไม่เกาะติดใบนะฮะก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆใบบัวนะครับก็
ครับ ครับ
จะคงสภาพอย่างนี้อยู่ค่อนข้างจะนานนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเลนส์ปรับเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเพิ่ม
ครับ
reflect อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้
อืม ครับ
มาช่วยให้ภาพสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ทีนี้ผมเห็นคนส่วนใหญ่นิยมถ่ายภาพ
ครับ
MACRO ในเรื่องของแบบเป็นภาพอาหารเพื่อจะไปลงเป็นเมนูหรือว่าในนิตยสารทั้งหลาย
ครับ ครับ
ใช้ MACRO เหมือนกันใช้เทคนิคเหมือนกันใช่ไหมครับ
โดยหลักการใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะสำหรับการถ่ายอาหารเนี่ยแต่นี้
ครับ
มันจะมี2รูปแบบในการถ่ายอาหารรูปแบบแรกก็คือว่าเรามักจะถ่ายให้ชัดตั้งแต่ฉากหน้าจนถึงฉากหลังนะครับเห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ว่า
ครับ ครับผม
ในบางเทรนเนี่ยก็อาจจะถ่ายให้ชัดเฉพาะจุด
อืม
เพื่อให้เกิดความรู้สึกน่ากินในจุดนั้นๆ
ครับ
นะฮะแล้วดูบรรยากาศแล้วน่ารับประทานนะครับแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยบางทีในเชิงของวิชาการเชิงของการอบรมการทำอาหารอะไรพวกนี้อาจจะจำเป็นเพื่อให้เห็นว่า ในอาหารจานนี้เนี่ยมีอะไรใส่ไปบ้างนะครับ
อืมครับผมเพราะบางทีภาพในเมนูบางทีโอ้ดูน่ากิน
นะฮะ ใช่ครับใช่ฮะ
<laughs> ดูน่ากินกว่าอาหารจริง
นะฮะหรือแม้แต่
<laughs> แสดงว่าช่างภาพเก่งใช่ไหมครับแบบนี้
ก็จริงๆแล้วต้องช่วยกันในหลายด้านนะฮะ
ก็เป็นองค์ประกอบหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งบางทีก็อาจจะต้อง มีสไตลิสต์มาช่วยนะฮะมีแม่ครัวมาช่วยแต่ว่าหลักใหญ่ๆของการทำอาหาร
อ่า
ถ่ายรูปอาหารให้สวยแล้วก็น่ากินก็คือว่า อาหารส่วนใหญ่ต้องไม่ทำให้สุก
ครับ
นะครับเช่นสมมุติ กุ้งเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ถ้าสุกเนี่ยสีเขาก็จะไม่สดใสนะฮะหรือแม้แต่เนื้อเองเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ใช่ไหมฮะในเสียดายที่ไม่มีตัวอย่างถ่ายรูปเนื้อมาให้ดู
อ๋อ
นะครับ
ก็คือให้พอประมาณ
พอประมาณนะฮะแม้แต่ผักนะฮะ
พอประมาณเพื่อที่สีสันนะครับ
ผักบางชนิดที่เราคิดว่าไปผัดเนี่ยในการถ่ายอาหารเนี่ยเราอาจจะแค่เอาน้ำมันมาชุบแล้วก็ทาเท่านั้นเองแล้วก็ น้ำมันพืช เกือบทุกชนิดเนี่ยมีส่วนในการช่วยทำให้ภาพแล้วก็ตัวอาหารน่ารับประทานก็คือเราอาจจะต้องเอาพู่กันมาเพ้น
ครับ อืม
มาทาให้ดูดีขึ้นหน่อยครับ
ครับก็จะมีนี่โอ้โหนี่ก็สวยมากนะครับ
นะฮะ นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นโจทย์ถามมาว่าเมื่อสักครู่ว่าเฮ้เราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จำเป็นจะต้องถ่ายเห็นเช่น ภาพนี้จำเป็นจะต้องถ่ายเห็นแก้วทั้งใบไหมต้องให้เห็นดอกไม้ทั้ง
ครับ
กลีบดอกทั้งหมดไหม
ก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเราอยู่ที่ว่าเราต้องการจะสื่อสารให้เกิดความรู้สึก
ครับ
ชวนให้รับประทานหรือให้ชวนดื่มได้ยังไง
ครับผม
นะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการถ่ายภาพแบบ MACRO นะครับซึ่งก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับซึ่ง
ครับ ค่อนข้างจะเยอะฮะ
ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับลองไปพัฒนาปรับแต่งเอาก็ให้ยึดหลักง่ายๆว่า เรามีจุดประสงค์ในการขยายภาพเพื่อให้เห็นรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้น
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ ครับใช่ฮะ
นะครับวันนี้ก็ได้รับข้อมูลและก็ประสบการณ์การถ่ายภาพลักษณะนี้ไปพอสมควรเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณเกรียงไกรไวยกิจด้วยนะครับสำหรับประสบการณ์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนำเทคนิคเคล็ดลับและก็ประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมในอนาคตด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่พลาดการชมรายการนะครับอยากชมรายการย้อนหลังนะครับหรือว่าอยากได้ข้อมูลดีๆจากทางรายการนะครับก็สามารถเข้าไปชมและก็เข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับ วันนี้ครับเวลาของรายการเซียนกล้องก็หมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ